FC ออกโรงป้องปรางกัญญ์ณรัณหลังเจอดราม่าหนักโยงปมเจษวิว จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณถูกชาวเน็ตโยงข่าวลือคู่พระเอกนางเอกอย่างเจษ เจษพิพัฒน์และวิววรรณรสเนื่องจากทางด้านปรางและเจษตอนนี้กำลังมีผลงานละครที่กำลังออนแอร์และเล่นเป็นคู่พระนางคู่กันแต่ก็ไม่ได้มีการออกมาตอบอะไรจากทั้งสองฝั่งของคู่รักเจษวิวรวมถึงปรางว่าเรื่องราวทุกอย่างเป็นอย่างไรล่าสุดค่ะเมื่อปรางกัญญ์ณรัณลงคลิปร้องเพลงคู่กับพระเอกคู่ขวัญเพื่อโปรโมทละครกับหนุ่มเจษก็ไม่วายมีชาวเน็ตเข้ามาดราม่าพาดพิงโยงปมคู่ของเจษนิวแต่ก็ได้มีชาวเน็ตรายอื่นๆที่เสียงแตกเข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกด้านหนึ่งว่า คนที่รักและติดตามจริงๆจะแยกแยะออกค่ะจริงค่ะพี่ปรางน่ารักขนาดนี้จริงค่ะหัวจะปวดกับคอมเมนต์แบบนั้นมากสงสารพี่ปรางเลยสงสารค่ะแต่เราเชื่อว่าปรางเข้มแข็งและจะไม่ให้ค่ากับคนกลุ่มนี้คนเรามันต้องมีสังคมมีเพื่อนร่วมงานสงสารเลยที่โดนประเด็นอะไรแบบนี้